กูเรียนคณะวิทยาการจัดการกูเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังผู้ชายที่มาจีบกูณตอนนั้นชะนีวิทยาการจัดการนะคะหลายๆคนฝันนะคะอยากคบกับแพทย์เฮ้ยคณะแพทย์ก็อยู่ใกล้ๆวิทยาการอะไร กูก็เลยไปอ่านหนังสือใต้ตึกตึกหนึ่งกูก็อ่านหนังสือไปสักพักหนึ่งมีผู้ชายคณะแพทย์ผู้หนึ่งย่างมาหากูแล้วมานั่งเบะด้วยกูตอนนั้นกูอ่านอยู่กับแฟนแฟนคนแรกบักอันนี้ก็มาเออน้องน้องอยู่คณะวิทยาการหรือเปล่าอ๋อใช่ค่ะโอ้ยพี่ขอเบอร์ไว้ได้ไหมเพราะว่าเผื่อพี่ติดต่อแล้วรอบหน้าเราจะได้มาอ่านหนังสือกันต่อหน้าผู้บ่าวกูกูก็บ่ฮู้เนาะมาต่อหน้าคณะนี้กูคิดว่าเออเราก็คงบ่ได้จีบดอกโอเคกูก็ให้ไปผ่านไปสักประมาณ2 อาทิตย์โทรหากูแล้วก็เริ่มโทรบ่อยเข้าบ่อยเข้ากูก็ทะเลาะกับแฟนบาดที่นี่เดือนถัดมากูเลิกกับผู้บ่าวโทรหากูด้วยความที่กูอกหักกูก็อยากแบบว่าลืมผู้บ่าวเก่ากูเร็วๆกูก็เลยโอเคตกลงคุยกันเป็นหมอหมอมาจีบกูผู้ใดสิบ่เอาละมาเลยมึงน่ารักขาวๆเลยมึงลูกคุณหนูเลยมึงช็อตแรกขับรถมาหากูอยู่หน้าคณะกูก็ใส่กระโปรงทรงเอลงมาสวัสดีค่ะตัวเอง หมอนั่งจับพวงมาลัยเลี้ยวเบิ้งหน้าคณะกู กูก็เปิดประตูแล้วกูก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋ออ๋อมาแล้วเหรอกูเข้ามานั่งในรถก่อนสิออกจากคณะกูไปเลี้ยวเบิ้งคณะกูอีก เอ้าบ่ได้ต่างจากยายบ้องเลยนะน่ะเฮ็ดจังไหนแล้วกูตอนนั้นงงเลยกูเป็นอะไรอ่ะตัวเองเป็นอะไรอ๋อเปล่าหรอกเขาแค่ปลื้มในคณะวิทยาการจัดการตัวเองรู้ไหมว่าคณะแพทย์อ่ะอยากได้แฟนเป็นคณะวิทยาการมากเขาปลื้มมากเลยรู้ไหมเนี่ยวันนั้นที่เจอตัวเองครั้งแรกอ่ะเขาอ่ะก็ถ่ายรูปเสื้อคณะตัวเองไว้แล้วก็เก็บไปแล้วก็กอดแล้วก็หอมแล้วก็ดม กูเจอใครปกติบ้าง ชีวิตกูนะในมหาลัยอ่ะกูขอเจออะไรที่มัน perfect หล่อๆได้ไหมขึ้นรถพากูไปกินข้าวกูอยากกินตำบักหุ่งถามกูว่าตัวเองกินได้หรอส้มตำเอ้านี่กินมา20 ปีแล้วนะก็ไม่ได้เป็นไรนะปลาร้าน่ะมันสกปรกนะแล้วปกติเตงกินที่ไหนอ๋อก็กินร้านข้างทางร้านข้างทางหรอมันเป็นมอแล้วมันเป็นกรมอนามัยเหรอปกติ <laughs> วีส่งไป WHO เนี่ยกูก็ต้องไปนั่งกินร้านอาหารที่ต้องมีร้านแอร์ทุกครั้งตลอดระยะเวลาที่กูคุยและคบกับมันมื้อนึงกูอึดอัดหลายกูสิไปเฮ็ดรายงานบ้านหมู่กูบอกว่าเออเดี๋ยวเขาขึ้นไปทำรายงานก่อนนะแม่งสตาร์ทรถนั่งถ่ากูอยู่ข้างนอก3 ชั่วโมงใจสู้กูว่า report ต้องเข้าแล้ว กูก็เลยบอกว่าเออเขาหิวเดี๋ยวเขาไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาจะไปกินที่ไหนเออเดี๋ยวไปกินร้านอาหารตามสั่งอาหารตามสั่งเหรอเอางี้นะเดี๋ยวรอ15 นาทีเดี๋ยวเขามาหายไปกลับมาพร้อมกับซูชิกองซัมพีเขาซื้อมาให้เพื่อนเธอด้วยปึ๊บซูชิเส้นหันขอนแก่นบดหันมันมี3,000นะกูว่า เสร็จแล้วกูก็ต้องไปคอนโดฮอดคอนโดปุ๊บตัวเองตัวเองลงไปก่อนแล้วตัวเองวิ่งไปก่อนนะทำไมอ่ะรปภรู้จักป้าเขาเดี๋ยวจะมีคนมาเจอเราแต่ตัวเอง26แล้วนะไม่ได้มาเขาไม่ให้มีแฟน เอ้าทำไมอ่ะวันดีคืนดีโทรหากูฮัลโหลทำอะไรอยู่ตอนนี้อ๋อทำไมต้องกระซิบอ่ะเขามาแอบมาม้าคุย แอบแม่คุยอยู่ห้องใต้บันได ทำไมล่ะอ๋อเขานอนกับม้านอนกับแม่จนอายุ26 มีผู้สาวแอบคุยอยู่ใต้บันได ทำไมกูต้องเจอแต่แปลกๆ หลังจากนั้นโอเค กูก็ยอมแล่นลงไป ออกจากรถไปคอนโด แล่นเข้าคอนโด ขึ้นลิฟต์ปึ๊บ ย่างเข้าห้อง เปิดประตูห้องไป ข้างหน้าก็จะเป็นเตียง ถัดจากเตียง ประตูห้องน้ำกับประตูหน้าห้องตรงกันเลย กูก็โอเค เออ คิดว่าสิไปเล่นซื่อๆ ตัวเองวันนี้ตัวเองนอนกับเขานะ โอ้โห กูถามแน่ ถ้ามึงเจอเหตุการณ์ที่แม่งนั่งจ้องป้ายคณะกูอะ 5 นาทีแบบเยิ้มๆ อะ มึงสินอนบ่ กูบอกเลย บักยายบ้องนี่กูยังหลอนเลย แต่นี่เป็นหมอ แน่นอนล่ะ มีดผ่าตัดหั่นศพกูแบบเนียนๆ เลย กดลงชักโครกเนียนๆ เลย กูกลายเป็นผีโถส้วม กูก็ไม่ดีกว่าวันหลัง ไม่เอา อยู่กับเขานะ ก็อ่ะ โอเค โอเค เออ ลาวก็น่ารักอยู่นะ เผื่อมันแบบได้ต่อยได้หยังซะเด้ เออ เพิ่งอกหักมา เอาจักหน่อยแน่นะ ความรู้สึกค่อยว่าทีหลังต้องดีแล้วว่าต้องบัดนี้ อ่ะ ตัวเองไปอาบน้ำก่อน กูก็ อ๋อ เขาไม่มีพวกแปรงสีฟัน เขามี มีเบิด ฟึบ เอามาให้กู มีหอดกางเกงใน ซื้อกางเกงในกระดาษมาให้กูนำ เออ โอเค โอเค thank you เข้าไปอาบน้ำ กูอาบน้ำไปฟัน ออกมาเสร็จปุ๊บ ออกมาวางแปรงสีฟันไว้ในห้องน้ำ ย่างเข้าไป ตัวเอง ทำไมตัวเองเอาแปรงสีฟันวางไว้ในห้องน้ำอ่ะ เอ้า กูผิดหม่องใด กูเอาแปรงสีฟันวางไว้ในห้องน้ำ ตัวเองต้องเอาแปรงสีฟันมาวางไว้ตรงโต๊ะตรงนี้ โอ้ย โต๊ะมึงเนี่ยฝุ่นหลายกว่าห้องน้ำอีก เดี๋ยวมันสกปรก กูเพิ่งรู้ได้แต่ว่าแปรงสีฟันห้ามวางไว้ในห้องน้ำ กูต้องอยู่ยุคใดนะ ยุคใดนะ เสร็จแล้ว โอ้ อ่ะ โอเค ใส่ชุดนอน ตัวเอง ตัวเองไม่ใส่ถุงเท้านอนหรอ เอาอย่างงั้นน้ำกูเนาะ บักห่าเนี่ยเนาะ ยังอีกเนาะ ก็ไม่นะ ปกติก็ไม่ได้ใส่ ต้องใส่นะ เพราะเวลานอนน่ะ ตัวมันเย็น เท้าเย็น สุขภาพไม่ดี อ่ะ ใส่ก็ใส่ กูใส่ จบไหม แล้วผ้าปูที่นอนเนี่ย ซักอาทิตย์ละกี่ครั้ง อ๋อ อาทิตย์ละครั้งหนึ่ง ไม่ได้ 2 วันซัก มึงไม่ต้องเรียนต่อหมอเฉพาะทาง มึงไป WHO จบ กูมั่นใจช่วงโควิด มึงไม่มีติดแน่นอน บัดนี้ก็สินอนนะ กูก็ จุกคัก กูจุกคัก กูก็อ้อยๆๆ จักหน่อยหนึ่ง สักพักหนึ่ง เปิดไฟ เขารู้สึกกับตัวเองดีมากเลยอะ เขาอยากมีอะไรกับตัวเอง กูก็ลาบปาก กูสีก็บอก ย่างไป กูก็นึกว่าสิย่างไปหยิบอีหยัง อ่ะ แม่งต้องหนึ่งละหำปลอมสองไข่สัตว์ ย่างไปหยิบ ปับ ปับ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือทำไม ตอนนั้นคือแบบชิบหายแล้ว กูเพิ่งผ่านเหตุการณ์ยายบ้องมาไม่นาน ยายบ้องยังนอกสถานที่ ตอนนี้กูอยู่ในห้อง เออ อีแม่ อีพ่อ อีแม่ กูลอยมาเลยตอนนั้น ใส่สองข้างพร้อม จังใดกะหั่นศพ จังใดกะหั่นศพ ย่างมาหากู ดีดตับตับ ตัวเองก็อยากให้ตัวเองไปตรวจเลือดก่อนนะ เอ้า กูจะเสียชีวิต บอกกูไปตรวจเลือด คือตอนนั้นกูเอาตรงเด้อ มันแบบคือจะลา กูลงไปจากชั้น 10 แล้วก็ตบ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 กูให้ตายคาสระว่ายน้ำมันสิแบบ อยากสีกูแต่แรกกูไปตรวจเลือด กูอายุ 20 ปี กูไปติดเอดส์มานำผู้ใด กูย้าน ปัดเทื่อแม่งแง่ไปดึงมดลูกกูมา พึบ ดึงฟึบออกมา อู้ คาราบาว โอ้ เป๊ะเลย นี่คาราบาว คาราบาวแดงกู เอามดลูกกูมาโยนเลย เตะคือตะกร้อ เฮ็ดจังใดล่ะกูตอนนั้น ชีวิตกูอะ ทำไมต้องเจอแบบนี้อะ กูต้องเฮ็ดจังใด หนึ่ง ที่รักมาเลยค่ะ ถอดกางเกงใน สอง เออ ไม่ต้องใส่ก็ได้หรอก เก็บไปเลยเธอ ควงควงควงไปเลย 5 นิ้วเข้าควงควงควงเหมือนลูกแจ๊กนะเธอ สาม หนี หนีสิครับ กูเอาช่วยสามครับผม กูลุกขึ้นมาจากเตียง เออ วันนี้เดี๋ยวเขากลับไปนอนห้องก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องทำรายงาน กูกวาดเอาของแบงกวาดอย่างแล้วกวาดหมู่ หอบลงมาจากคอนโดเจ็ดชั้น กูลงบันได กูบอกเลยคอนโดนั่นผีหลายแฮง แต่กูบ่ย้าน ณ วินาทีนั้นกูบอกเลยว่ามันก็ได้ยินเสียงหยังอะ แบบคือมันเป็นแบบบันไดหนีไฟแหม มึงเข้าใจบ่ กูเป็นคนมีเซนส์ พอบันไดหนีไฟเวลากูแล่นลงมันเสียงดัง กูก็ได้ยินเสียงอิหยังมันก้องเข้ามาในหูกู แต่กูบอกเจ้าของเลยตอนนั้นกูบ่สนพวกมึงดอก เพราะถ้ากูอยู่น่ะกูสิแก๊งเดียวกันกับสู กูต้องแล่น ตอนนั้นกูต้องแล่น กูบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังแล้วตอนนั้น กูเลยแบบแล่นกลับหอ เพราะว่าคอนโดกับหอกูห่างกันบ่ไกล กูแล่นกลับมา โทรบอกหมู่เลย มึง กูย้าน เฮ็ดจั่งใดดี เออ เดี๋ยวกูจัดการให้ หมู่กูลากไม้ทีไปเลย เฮ้ย ห้องไอ้หมอใช่ไหม เฮ้ย มึงมาเลย ทะเลาะกัน เฮ้ย มึงเอาไง มึงเอาไง ไปผู้เดียวพอ พี่หมอจับมีดมา มึงเข้ามาสิ หมู่กู มึงฝากไว้ก่อน มึงฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ย่างลงลิฟต์ กูขู่มันให้แล้วนะมึง หลังจากนั้นก็เลยได้เลิกกัน ก็บอกตรงๆว่าฉันอึดอัดเหลือเกิน บาดเนี่ยเลิกกันไปปุ๊บ หายไป 1 ปีเต็มๆ มื้อหนึ่งกูกำลังกินนมสดกับหมู่อยู่ มีสายโทรเข้า สวัสดีค่ะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เสียงดีดถุงมือกูจำได้ เสียงบักอันนี้ <laughs> เออ ว่ายังไงคะพี่หมอ อ๋อ เปล่า พอดีว่าพี่มาขอนแก่นนะ อยากจะขอเจอเราอะ เราอยู่ตรงไหนเหรอ เดี๋ยวไปกินเค้กกัน กูก็ไปพ้ออยู่ร้านเค้ก ไปถึงปุ๊บนั่งลง สวัสดีค่ะ อ้าว คือโกนหัว เออ อันนี้ตัดผมสั้นแฟชั่นบ่คะ อ๋อ เปล่า พี่ไปบวชมา อนุโมทนาบุญค่ะ พี่ไปบวชอะไรคะ ภาคฤดูร้อนเหรอ เปล่า หลังจากที่เราเลิกกัน พี่อะก็ทำใจไม่ได้ พี่เลยออกบวชปีหนึ่ง ปีหนึ่ง บวชให้กูปีหนึ่ง Why ทำไม คือแบบขอแบบ perfect ได้บ่ บัดนี้พอกินเสร็จแล้ว เออ เดี๋ยวพี่จะซื้อเค้กฝากนะ เค้กตู้หนึ่งเนาะ ย่างไป เอาเนี่ยครับ เอาทุกอันเลย กูคิดว่า โอเค มันมีรสชีสเค้ก มีรสชาเขียว มีรสแบบว่าอันชาโคอย่างซี้นะ เออ เอาอย่างละหนึ่งนะเด้ เดี๋ยวพี่อาจจะซื้อไปฝากเพื่อนๆคณะเรา โอ้ ปีหนึ่งนะมึงยังมาร่วมคณะกูอีกบ่ อ่ะ เอามา กูก็หันหลังเนาะ แม่งย่างถือมา นี่พี่ซื้อฝากคณะเรา เค้ก 200 ชิ้น ที่มึงบอกว่าเอาทั้งหมดคือเอาเบิดตู้ ห้อยใส่แขนมาให้กู กูสิเอาไปแจกผู้ใด นี่พี่ว่าพี่ซื้อไม่พอนะเนี่ย เพราะว่าคณะเราอ่ะมีประมาณ 4,000 คน เหตุการณ์กูจำไปจนตายอ่ะ กูบ่เคยพ้อ บอกกูไปเตือนลวด กูเจ็บใจพอแฮง ใส่ถุงมือหากูนี่ กูแฮงเจ็บใจหลาย ซุมื้อนี้กูยังบ่ฮู้เลยว่าคบกับกูเพราะคณะกูหรือโตกู